ซูมชัดชัดลิซ่า Blackpink สวมชุดหลักแสนเปิดรอยสักออกสื่อ ออร่าแรง ลิซ่า Blackpink ปรากฏตัวกลางงานบูการี Exhibition ที่ประเทศเกาหลีใต้ในฐานะ Global Brand Ambassador พาแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แอล ไอ เอส เอ เอ็กซ์ บี วี แอล จี เอ อาร์ ไอ พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยความสวยจากเครื่องประดับราคาหรู และ costume อลังการที่กร้าวใจสุดๆ เพราะพอหันหลังแล้ว เว้าแรงเว้าลึกถึงเอวพร้อมโชว์รอยสักชัดเจน คือรอยสักช่วงสีข้างรูป เอเดลไวท์ เอเดลไวส์ ดอกไม้ขนาดเล็กสีขาวฟูราวกับหิมะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ราชินีดอกไม้แห่งเทือกเขาแอลป์ ดอกไม้ประจำชาติแห่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งดอกไม้ชนิดนี้คือดอกไม้ที่ลิซ่าชื่นชอบและเคยนำมาออกแบบในนาฬิกาแบรนด์บูการีที่เธอเป็น Global Brand Ambassador ด้วย